ผมมื้อนี้พามาใส่เบ็ดกบครับ เนี่ย เนี่ยไส้เดือนครับผม นี่ครับ นี่ ไส้เดือน มากับจีจะ ไปครับ ไปดูน้ำกันว่าชิมานประมาณครับผม ครับนี่ ไม้ ถนนครับ หลังแรกครับ ถามมารุ่นน้ำกันครับว่าชิปลากระทิงครับผมนี่ เจ้าแววครับ
สดๆเลยครับ
อียะ ไปครับเตรียมเรียกมาแล้วครับผม อือ เตรียมเรียกมาแล้ว ไอ้
เอายังมาใส่อยู่อ่ะ
ใส่ถุงเนี่ย
พักหาเนาะ
นี่ครับเตรียมเรียกครับอือ เตรียมสองครับมาแล้ว เตรียมสองมาแล้วพี่น้อง กบ กำลังดีครับใส่คนครับ อือสอง
อืม
สองเตรียมครับผม เตรียมสามมาแล้วครับผม อี นี่ครับก็เตรียมสาม
ได้แล้วครับผม
สามมาแล้ว
นี่ครับ
อี เตรียมสามครับ เตรียมสี่มาอีกแล้วนี่ เตรียมสี่ครับผม อืมแจ๋วแจ๋วมือนี้ จะมาแล้วครับ กบกำลังงามๆครับเนี่ย
งามครับผมเนี่ย
กบใหม่
ต้มกิน
ไปรุ่น โอ้เบิดแล้วครับ <laughs> หาไปรุ่นเบ็ดป่าครับบัดนี้ตกป่าห้องมาแล้วครับพี่น้องโอ้ยคือจะได้ สี่เต็มเลยเด้อมื้อนี้ สรุปผลงานอยู่บ้านแล้วครับ สรุปผลงานครับนี่ สี่แต้มกบน้อยกบไม้ครับนี่ ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม